นะว่าบุญเกิดมันก็ดีใจแต่คนเนาะ
ครับ
ได้ทำบุญก็ดีใจถ้าทำบาปก็เศร้าใจ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยบอกขอบคุณนะอาซอง
<laughs> ดีใจครับ
ดีใจไหมอาซงดีใจไหมเนี่ย
อา ดีใจสิครับ
อาซงแปลว่าต้นสนนั่นเนี่ย
ใช่ครับ <laughs>
จำไว้นะ แปลว่าต้นสน
ครับ
ยืนเนาะ
ครับ
มันงามแล้วอายุมันยืนด้วยและตั้งชื่อให้ลูกชายว่าทรงซะ
ใช่ครับทั้งอายุยืน
อายุยืน
ทั้งยืนต้นดีแล้วก็มัน
ลำต้นก็สวยงามด้วย
สวยนะ
ตรงด้วยไม่คดไม่งอด้วย
ใช่
อันนี้คดงอไม่ตรง
<laughs>
ฮะคดงอไหมเนี่ยตรงนี่ <laughs> ไม่กล้าตอบไม่เป็นไรเพราะไม่มั่นใจ <laughs> เพราะไม่มั่นใจ
ที่สาธารณะ
ได้รู้ทันหลวงพ่อดีไปกับหลวงพ่อนะ
<laughs>
นะ ตอบไม่ทันเลยนะ ต้องปัญญาเฉียบไว
เฉียบไวนะ
เฉียบไวดิ นะ
<laughs>
รวดเร็วเฉียบไวนะนั่น
อา
ถ้า สติจะขาด
ใช่ใช่ครับ
ตอบให้ทันฟันเลยตอบให้ ถึงกันเลย เนี่ยคนนักปฏิบัติเขาไม่คิดในรอช้าแล้ว พอถามปั๊บปัญญามันรู้มันตอบปุ๊บ บวชมาเนี่ยที่ข้างรู้ตอบไม่ได้เลยนั่งนาแต่เมื่อหลืมเลย นะเขายังไม่ฝึกปัญญา
อืม
ไม่ฝึกสมาธิ พอเรามันต้องเริ่มฝึกสติฝึกสมาธิปัญญาก็ขึ้นของมันเอง
อือฮึ
ปัญญาเนี่ยเป็นไหลขึ้นมาเองนะ มันหมุนขึ้นเองนะ
ใช่ครับ
จนมันเวลาหลวงพ่อเทศไม่ออกเพราะปัญญาไม่มี เทศไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาตัวนั้นทำไม่เกิดแล้วก็ไม่มีปัญญาไม่รู้จะอะไรมาเทศ
อืม อืม
นั่นนั่งเหมือนคนโง่นั่นแหละ
อืม
อืมต้องทำเกิด
นี่เวลาทำไม่เกิดเนี่ยนั่งโง่อย่างนั้นแหละพูดก็ไม่ได้แต่ถ้าเวลาทำเกิดแล้วไม่ต้องมาถามมันไหลของมันเอง
<laughs>
นี่นะเป็นอย่างนั้น
อืม
นะ เราบอกไปแต่ละสถานที่แต่ละแห่งมันไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะ
อืม
ขึ้นไม่เหมือนกันหรอกถึงบอกแกคุณสาวินบอกมองอะไรเรามองเป็นธรรมะ
ครับ
แล้วคิดจะเป็นธรรมะ
ใช่ครับ
พอดี ไอ้จุ๋มเขาก็เลยได้โอกาสเลยซักไซไล่เลี้ยงหลวงพ่อตั้งแต่ขึ้นรถมาเลย โอ้เราจะขอพักผ่อนไม่ได้พักผ่อนแล้ว ถามซักไซไล่เลี้ยงนะเนี่ยเป็นครูสอนอาจารย์สอนกรรมฐาน ลูกศิษย์หลวงปู่วิริยังเนี่ยหลวงพ่อวิริยังเนี่ย
อ๋อคุณจุ๋มเหรอครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
อืม
ไปหาเราเราก็ถามว่า สอนเขาน่ะเห็นหรือยังรู้หรือยังไม่เลยหลวงพ่อ นี่แหละลูกกินหัวเราบอกไม่รู้ไปสอนนะลูกกินหัวนะพุทธเจ้าห้ามนะบอกนะ เลยเลิกไปเป็นครูสอนเขาได้ตรงนี้
อืมใช่
รู้เนี่ยเขาบอกนี่มันหนูมาสอนโรงเรียนเนี่ยหลวงพ่อ
เลยมาตามหลวงพ่อแทนเลยครับ
สวนโมกวัดป่าสวนโมก
เหรอครับ
มาเป็นบรรยายธรรมนะนี่
โอ้โฮ
อาจารย์ชนะเนี่ย
ไม่ธรรมดา
อาจารย์นั่นเนี่ยนะไม่ใช่ธรรมดานะ
<laughs>
ได้ถามว่ากล้ามใหญ่ไหมใหญ่หลวงพ่อกล้ามอย่างใหญ่เลยมันนะ ลงไปก็เรียกอาจารย์ขึ้นไปบรรยายเลยนู่น ขึ้นไปบรรยายเนาะ ยืนบรรยายจับไม้ใส่ไม้อย่างโก้เนาะคนก็สายตาก็ทุกตาก็มองไปคนเดียวไม่ล่ะ
อืม
กล้ามใหญ่แล้วที่นี่กูละกล้ามใหญ่ ที่ไหนได้กล้ามใหญ่นะมาลงนรกง่ายเนาะ <laughs> นะ ผมไม่รู้ไปโผล่เขาหน่อยเนาะ
อืม
แต่เราก็ไม่ว่าหรอก เขาไปเรียนคอร์สมาเขาไปเรียนมาเขาก็เลยมาพูดตามตำราที่เขาเรียนมา
ที่สอง
นั่นแหละนั่นที่จริงนั่น
ตัวแรก
มันก็ทำเหมือนกันแหละแต่มันทำปลอมๆไม่ทำของจริง ทำเหมือนกันแต่ทำของปลอมก็เหมือนทองนั่นแหละทองกับทองปลอมๆหน่อยนะ ทองเคนะ
เคลือบ
ไปหาหลวงพ่อ2 ปีแล้วนั้น ได้2 ปีแล้วแหละเขามาหาหลวงพ่อเนี่ย ไปมั่งหยุดบ้างไปบ้างหยุดบ้างธรรมดาแล้วนะ ถ้าขยันก็ไปถ้าขี้เกียจก็ไม่ไปเนี่ยนะ แต่ถ้าหลวงพ่อลงมากรุงเทพก็รีบมาเลยนะ เพราะมันมีรถไฟมันไกลที่จะไปวัดเรา ไม่มียานพาหนะ ถ้าหลวงพ่อลงมาเขามาเลย หาเราเลย ที่กรุงเทพ นี่มาเนี่ยเขาตามมาเลยจากบ้าน มาย่าน สาวิตเนี่ยเรามาปั๊บ โผล่หน้าแหลมมาเลยเนาะชีวิตคนเรานี่จะให้มันก็รุ่มรุ่มดอนดอนเนาะ จะให้ราบรื่นไม่มีสักคนหรอก ไม่มีในโลกนี่จะให้ราบรื่นเลยไม่มีหรอก มันก็มีรุ่มรุ่มดอนดอนแต่เราก็เข้าไปกันได้ดี นี่ก็จะให้มันสดชื่น เหมือนดอกไม้บานตลอดไปมีนะแต่ดอกไม้ไม่เหี่ยวยังโรยเนาะ นี่แหละจะให้มันหวานสดชื่นตลอดไปเนี่ยมันต้องมีขลุกขลักบ้าง รุ่มดอนดอนดีบ้างทุกบ้างมันธรรมดา นี่เขาเรียกชีวิตของคนแต่ยังไง เราจะไม่กระทบกระเทือนใจกัน นี่ จะไม่เดือดร้อน เราก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนนี่เขาเรียกต้องใช้ปัญญาพิจารณาเอา นะ ดูคู่ครองแต่ละคน สังเกตดูนั่นนะคู่ครองแต่ละคน มันเหมือนกันไหมเนี่ยเราเหมือนเขาไหมเขาเหมือนเราไหมเนี่ยบางคนก็ไม่มีสุขเลยมีแต่ทุกข์ทะเลาะกันทั้งปีเลย นั่นแหละเราก็ดูเป็นตัวอย่างเอา เห็นไหมมีเงินมีทองก็ไม่มีความสุขทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ ทะเลาะกันเบาะ ด่ากัน ทำลายกัน โอ้ ใบสนร่วงใส่นี่เนาะ นี่คุยกับคุณสาวิตเนี่ย คิดอะไรเป็นธรรมะนะคุณสาวิตนะ บอกครับครับ
มันความสนใจเลยหลวงพ่อ
นั่นแหละ อย่าไปดูให้เป็นกิเลสดูให้เป็นธรรมะ
ต้องให้ดูเป็นธรรมะอย่างเดียวอย่าดูเป็นกิเลสไปขาด
คิด นั่นแหละ นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้ใจเราก็สุขไปด้วยนะ
ครับใช่มันก็จะมองแบบในโลกในแง่ดีทั้งหมดหลวงพ่อ
เขาเรียกว่านี่แหละมองโลกในแง่ดีอย่าไปมองในแง่ร้าย นี่ก็เลยจิตเราเป็นกุศลนั่นเนี่ยนะ ถ้าคิดเนี่ยไม่ดีจิตเป็นอกุศลนะตกต่ำจากนั้นเลยนะจิตเรานะ วูบเลยนะ ถ้าคิดเป็นบุญเป็นกุศลคิดในแง่บวกเนี่ยจิตเป็นกุศลทั้งวันทั้งคืนนะ ทั้งหลับทั้งตื่นจิตก็เบ่งบานเนี่ยนะสดชื่นเบ่งบานนะ จิตดวงนั้นไม่เศร้าหมอง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมล่ะ เนี่ยเราคิดดีเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย จะต้องมองเป็นธรรมะไปอย่างบอกเนาะ มันก็เบ่งบานทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแหละนะแต่มองโลกในแง่ไม่ดีมันก็อย่างว่าแหละแต่คืนนี้ก็มีแล้วแหละนะ ไอ้พวกที่มันตายกันไม่ได้ไปมันก็จะมาขอส่วนบุญเนี่ยแล้วก็บอกพวกมึง เขาก็ร้องบอกกันตั้งแต่อยู่นู้นก็บอกกันมานะ คณะเราจะมา เห็นไหมที่เป็นหลวงพ่อไปนั่งอยู่ ปั๊มน้ำมัน
ผมก็ต้องนั่งสมาธิเลยครับ
ไม่ได้ทำสมาธิเราเดี๋ยวเขาจะว่าเราทำทรง
อ๋อ
เราก็นั่งดูนู่นดูนี่ของเราธรรมดาแหละแต่ไม่อยากพูด เรากำลังคุยกับวิญญาณอยู่
อ๋อ อ๋อ
นะ เราไม่อยากคุยเราคุยกับวิญญาณตรงดวงนั้นดวงนี้มันมานะ เขาคิดว่าอาจารย์จะพักตรงนี้ไหมก่อน โอ้ยังไม่รู้เขาพาพักตรงนี้ไม่รู้นะบอกอย่างนี้ แล้วแต่เจ้าภาพก็จะพาไปพักผ่อนตรงไหนก็ไม่รู้คงใกล้แถวนี้ละมั้งก็บอกอย่างนี้นะ เขาก็ได้บุญจากพวกเราเนี่ยนะ เนี่ยเขาเรียกคณะเมตตา เห็นอะไรคนสากลเขาบอกอะไรมึงงูเยอะเหรอก็บอกเขาสิมึงจะมาอยู่แถวนี้นะกูเดินเห็นหนนี่กูเหยียบแล้วจะประกัดกูแล้วกูถอนหนักก็บอกอย่างนี้นะ บอกเขาก็แล้วไปเนาะ ต่างอะไรมันเรามาต่างคนต่าง อยู่ต่าง ไปคนละทิศทางก็แล้วไปก็บอกกันนั่นแหละเนาะ หากินไป พวก ท่านหากินไปเราก็จะมาปฏิบัติธรรมนั่งสู้กับกิเลสของเราอยู่นี่ก็บอก เราคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วบอกเขารู้เรื่อง พวกพญานาค อ๋อก็พวกนี้แหละพญานาค
อืมแต่คุณพญานาคเลย
พวกนี้แหละ พญานาค หากินเขาไป นี่เขาเรียกสัตว์เดรัจฉานสัตว์เลื้อยคลานพวกพญานาคเห็นไหม มีทั้งหลายเท้ามีทั้งไม่มีเท้า มีเลื้อยคลานเห็นไหม สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาเรียกตระกูลพญานาคเมื่อหลวงพ่อไปอยู่ที่ไหนก็เจริญเมตตาเขาอย่างนี้แหละเขาไปหากินเขาไป เผลอๆเขาไม่ไปเลย ก็มาจำศีลรักษาศีลกับเราด้วย เขาไม่ไปหากินเขาไม่ไปกินสัตว์ที่จะมีชีวิตนะเขายอมอด ยอมรักษาศีลถือศีล เพื่อจะได้เกิดภพภูมิใหม่เพื่อได้เป็นมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ เพื่อจะได้ไปสร้างบารมีเหมือนพวกเรานี่ สัตว์ พวกพญานาคบางตน เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมเชื่อมั่นในพระสงฆ์ เขาก็ศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ย เขาไม่ทำลายเราเขาก็ดูแลรักษาเรา นั่นเขาก็มาจำศีลดูแลเราอยู่นั่นแหละ นั่นก็จะไปไล่เข้าไปบอกเอาอยู่นี่ถ้าจะไม่ไปกินก็อยู่นี่แหละนั่น นะ หากินนี่อย่าไปหากินของ ที่มีชีวิต เขาก็กลัวตายเราก็กลัวตายอย่าไปกินก็อย่าตายทำลายเขาหน้าก็บอกเขา เขาก็ไม่ไป นี่เขากลัวบาปกลัวกรรมเหมือนกัน แต่มนุษย์เนี่ยไม่รู้ใจเขาเฉยๆเขาไปทำลายเขาทุบตีเขาฆ่าเขา นั่น ทั้งที่เขาไม่ไปทำอะไรให้เราเราไปทุบตีเขาเนาะ กลัวแล้วเนาะ แต่เพราะความกลัวอย่างว่าแหละเนาะ นี่ก็เราอยู่กับเขาด้วยเมตตากันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เนาะ